รถพยาบาลไปถึงบ้านพักแต่หัวใจเขาก็หยุดเต้นไปแล้วหลังจากพยายามช่วยชีวิตในเบื้องต้นเขาก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล UCLA แพทย์ลงความเห็นว่าเขาเสียชีวิตก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลข่าวคืบหน้าเราจะนำเสนอต่อไป เฉินป้าเฉินป้า กับแันคะกับแันคะ দেবে জল আছে তুই কি করছিস এখানে কোথায় যাচ্ছিস হ্যাঁ জল আছে কোথায় যাচ্ছিস জল আছে যাচ্ছিস তো কোথায় জল আছে জল জল আছে যে হলো কোথায় যাচ্ছিস ทนนี้มาสิให้ไวหน่อยะไี่้หไคุณเป็นใครผมเชื่อชมคุณอื่นไปไหนกันหมด ไม่รู้สิคุณมานั่งทำอะไรตรงนี้ล่ะเราไม่ได้อยู่ในโลกของความเป็นจริงอฮ <Huh? S 1> เรากำลังอยู่ในความฝัน đi phản lửa তুমি কি করছো আমি আমি রবিকে খুঁজছি জাহাজের লোকগুলো কোথায় তুমি কে তুমি কি করছো আমি রবিকে খুঁজছি জাহাজের লোকগুলো কোথায় আমি জানি না তুই জানিস না খাবার আছে তাড়াতাড়ি কিছু বল আমাকে খাবার আছে কি এই দুটা লাও না দরজা খোলবে দরজা খোল বেরিয়ে কি করছিস কি ভেতরে তোরা বেরিয়ে কি হলো কি วุิสกี่เฮะห็นดารห็นคีหคีกูิสเบือเลยห็นดาราอ่อมรภาษาบอลจิสกี่กูเลยคุณพูดเรื่องอะไรกันหนึ่งทำไมคุณพูดภาษาเขาได้เ่ะคือว่าเขาหิวน้ำเนอะเออคืองี้นะเราอยู่ในความฝันในโลกของความฝันนะเราสามารถพูดภาษาของเขาได้อะฮะตัวอมรภาษาบอลจิสกี่กูเลยีกูะจันลีเราสิลองพูดดูจะให้พูดอะไร ที่จะบโว้ยชิสตัวแรกที่เจบ็จบว่าจะยัดนะถามสิเข้ามาจากไหนจำไว้แล้วตั้งใจพูดออกมานะตั้งสติในใจว่าเรากำลัคงคุยกับภาษาหนึ่งก็จะรู้เรื่องเองละ่ะเอาสิลองพูดดูจุจุมิคอดาคา,า,าลุจุมิคอดาคาลุจุมิคอดาคาลุฮะอ่าอามีบารุดี哟 ทีนี้ดูเรื่อลขายนี่จลอะเช่จั้จัลอลอะเชนี่ไม่ใช่เรือของเราพวกคุณล่นเรือไปไหนไปที่เกาะชินเหมินอะจินเหมินอยู่ไหนจินเหมินเป็นเกาะระหว่างไต้หวันและจีพน่นดินใหญ่นะไม่ใช่เรือลำนี้มุ่งหน้าไปโบโนสไอเรส มามาได้ยังไง เก็บไว้นะแม่หนูไม่เอาแล้วเก็บไว้เถอะนาะเอาจากบ้านมีเงินติดตัวจะได้อุ่นใจไงล่ะไม่ใช้เก็บไว้ก็ยังดีหืแม่คะแม่จำหน้าพ่อได้หรือเปล่าจำได้สิ หนูว่าหนูจะไม่ได้แล้วว่าพ่อหน้าตาเป็นยังไงพูดอะไรเหลวไหลอย่างนั้นล่ะลูกในว่ายังฝันเห็นพ่อบ่อยๆอย่างไรเมื่อวันก่อนหนูฝันอีกรอบหนูเห็นหน้าคนคนนั้นชัดขึ้นแต่เขาไม่น่าจะใช่พ่อหรอกคะ่ะแล้วเขาเป็นใครล่ะไม่รู้สิค่ หนูไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนฝันอะไรพี่ลึกจริงแม่หนูกล้าผมให้นะกล้าทำไมดึกแล้วนะไม่ได้กล้าผมให้แม่ตั้งนานก็ได้จ้ะงั้นก็เข้าบ้านถึะตรงนี้ลมแรง อะไรหน่อยสิถ้าแม่กลับไปในอดีตได้แล้วได้เจอกับพ่ออีกครั้งหนึง่งแม่จะยังแต่งงานกับพ่อไหมจะแต่งเลยคะทั้งที่รู้ว่าพ่อจะต้องตายเพราะอุบัติเหตุแม่ก็ยังจะแต่งกับพ่อเลยคะแม่จะแต่งจ้ะทำไมอ่ะ เพราะว่าเรามีความสุขมากๆตอนที่อยู่ด้วยกันในเมื่อวันนี้เรามีความสุขจะห่วงอะไรกับอนาคตที่ไม่แน่นอนล่ะจริงไหม